สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ที่เราได้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นด้วยพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ วันนี้หนุนใจซึ่งกันและกันผ่านพระคำของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ถึง10ซึ่งเป็นพระคำของพระเจ้าที่ทำให้เรามั่นใจถึงความรอดที่เราได้รับ แล้วก็ให้เราเห็นถึง พระดำริของพระเจ้าหรือว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายที่ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ได้เชื่อในพระองค์นะคะ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ พระคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะเปาโลเองหนุนใจผู้เชื่อให้เขามั่นใจถึงความรอดเพราะว่าความรอดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำดีของเราเองหรือว่าความ ตะเกียกตะกายของเราที่ปรารถนาที่จะเป็นผู้ที่ชอบธรรมหรือว่าปรารถนาที่จะเป็นผู้ที่ มีความดีมากพอที่จะไปสวรรค์นะคะ ซึ่งพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า เราทั้งหลายหรือว่าทุกคนที่ได้รับความรอดนั้นไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นผู้ที่กระทำเองแต่เรารอดโดยพระคุณโดยผ่านทางความเชื่อนะคะซึ่ง ความรอดนี้เกิดขึ้นจากการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อชำระความบาปของมนุษย์ทุกคนและเมื่อเราได้เข้าใจเรื่องนี้และเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์และยอมรับการช่วยเหลือที่มาจากพระเยซูนั่นก็คือการที่เรายอมรับความอ่อนแอของเราว่าเราเป็นคนบาปและเรายอมที่จะต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเราเราทุกคนที่เชื่อแบบนี้และต้อนรับพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นผู้ไถ่ เป็นผู้ที่ชำระบาปของเราเราก็ได้รับความรอดนะคะ ฉะนั้นในข้อที่9ก็ยืนยันให้กับเราว่าความรอดมีหนทางเดียว ซึ่งไม่ใช่โดยการกระทำของตัวเราเองแต่โดยการกระทำของพระเยซูคริสต์เพราะว่าในข้อที่9บอกว่าความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำของมนุษย์เราเองก็ไม่ได้นะคะเพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ว่า เราเป็นคนดีมากกว่าคนหนึ่งคนใด แต่ว่าความรอดนั้นเป็นความเท่าเทียมที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์ทุกๆคน ฉะนั้นไม่ว่าเราจะดีหรือเราจะเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของใครก็ตาม แต่เมื่อเราเข้าใจว่าเราเป็นคนบาป และเรายอมรับการช่วยเหลือโดยพระโลหิตของพระเยซูบนไม้กางเขน เราทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ แม้ว่าอดีตกาลของเรานั้นเราจะเคยทำบาปหรือเคยชั่วร้ายแค่ไหนก็ตาม แต่หากวันนี้เรา สำนึก บาปนั้นแล้วก็กลับใจใหม่ และเรายอมรับการช่วยเหลือที่มาจากพระเยซูเราทุกคนก็ได้รับความรอดนะคะ และเราทุกคนที่นี่ที่กำลังรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าณตอนนี้อยู่ เราคือคนเหล่านั้นที่ได้เชื่อและรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราแล้ว ในข้อที่ 10 จึงบอกกับเราให้เราเห็นถึงน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ สำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อแล้ว ที่นี่บอกว่าเพราะว่าเรานั้นเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ นี่คือเหตุผลหรือว่านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ก็คือเราถูกสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เราไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่เบื้องหลังของการเป็นอยู่ของเรานั้นคือเราถูกสร้างโดยพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ และที่นี่บอกว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างมีเหตุผล นั่นก็คือ ให้เราประกอบการดี ให้เรากระทำการดี ให้เรากระทำสิ่งที่เป็นพระพร ให้เราเชื่อฟังผู้ที่สร้างเรามา พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำหมายถึง พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้แล้วล่วงหน้าเพื่อที่จะให้เราเป็นแบบนี้เป็นคนนี้เป็นลูกของพระเจ้าเพื่อที่เราจะประกอบการดีกระทำสิ่งดีที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรา หรือ อีกคำหนึ่งก็คือให้เราดำเนินตามวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเรามา และพระองค์ได้ทรงเลือกเราให้เราเป็นลูกของพระองค์เป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ได้รับความรอดฉะนั้นวันนี้เรารู้พื้นฐานว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้เราที่จะออกไปประกาศและนำผู้คนมาถึงซึ่งความรอด และพระองค์ สร้างเรามาและให้เรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง ฉะนั้นพระคัมภีร์ก็เลยบอกให้เราเป็นแสงสว่างให้เราเป็นเกลือนะคะเพื่อที่จะเป็นพระพรไปถึงคนอื่นๆนั่นคือการดีที่พระองค์ได้ทรงดำริไว้เพื่อให้เรากระทำและมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราควรจะทำนั้นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการมอบความรักให้กับผู้อื่น การช่วยเหลือ การแบ่งปัน การพูดประกาศ การเป็นพยานชีวิต หรือแม้แต่การที่เราเอง ใส่ใจคนอื่นๆ คนเหล่านั้นที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ฉะนั้นทุกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เรากระทำ และอีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรากระทำด้วย คือไม่ใช่แค่กระทำสิ่งดีเหล่านี้กับผู้ที่ไม่เชื่อนะคะ แต่กับผู้ที่เชื่อพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะให้เราเองกระทำต่อกันและกัน เพราะว่านี่คือวัตถุประสงค์ของการที่พระองค์ได้ทรงสร้างเรานำเรามาถึงซึ่งความรอด แล้วก็นำเราให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ ฉะนั้นพระเยซูทรงตายเพื่อเรานั้นพระองค์มีเป้าหมายในชีวิตของเราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้รับความรอดได้อยู่บนสวรรค์เมื่อเราจากโลกนี้ไป อันนั้นก็ถูกต้องแน่นอนที่สุด และยิ่งกว่านั้นก็คือในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อให้เรากระทำการดีนะคะ นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา ฉะนั้นหนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะกระทำการดีต่อกันและกัน ซึ่งการดีนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา ฉะนั้นอย่าให้เราละเลยนะคะ ที่เราจะกระทำดีต่อกันและกัน อย่าให้เราละเลยที่จะเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงนำเราให้เราที่จะเข้าใจ แล้วก็มีกำลังมากยิ่งขึ้นที่เราจะเชื่อฟังและทำตาม เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่ให้เราได้เห็นถึงความรักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์รักเราทั้งหลายทุกๆคน พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกว่าเราดีคู่ควรที่จะรับความรอดไหม แต่พระองค์ให้โอกาสเราทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกัน แม้เราจะบาปแค่ไหนเป็นคนไม่ดีแค่ไหน พระองค์ก็ให้โอกาสเราที่จะกลับใจและรับพระคุณนี้ และในขณะเดียวกันเราทุกคนที่ได้เชื่อในพระองค์ พระองค์ปรารถนาที่จะให้เรานั้น ประกอบการดี และให้เรากระทำตามสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า นั่นก็คือทำดีต่อกันและกัน ทั้งผู้ที่ไม่เชื่อและผู้ที่เชื่อแล้ว ขอพระเจ้าให้เรามีกำลังที่จะเชื่อฟังและทำตาม ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ